พระนัดดาในรัชกาลที่สี่ ไตรทิพย์สุดาวิเศษกุล หรือหม่อมเจ้าไตรทิพย์สุดา เกษมสันต์ หม่อมเจ้าไตรทิพย์สุดา เกษมสันต์ มีพระนามลำลองว่าท่านหญิงไอซ์ เป็นพระธิดาลำดับที่ ห้าสิบสาม ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพรหมวรานุรักษ์ และลำดับที่ห้า ในหม่อมอั๋น เกษมสันต์ ณ อยุธยา ประสูติเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มีโสธรภาดา และโสธรภคินี รวมห้าองค์คือ หม่อมเจ้าวิมลมาศ เกษมสันต์ หม่อมเจ้าวรรณวิจิตร เกษมสันต์ หม่อมเจ้าลักษณากร เกษมสันต์ หม่อมเจ้าพรพิพัฒน์ เกษมสันต์ และหม่อมเจ้าเกษมพันธ์พิสุทธิ์ เกษมสันต์ หม่อมเจ้าไตรทิพย์สุดา ทรงกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อสมรสกับสุรินทร์ วิเศษกุล อดีตปลัดกระทรวงคมนาคม มีโอรสและธิดาสองคนคือ สมเกษม วิเศษกุล และวลัยทิพย์ ชาติสุวรรณ ไตรทิพย์สุดาวิเศษกุล ถึงชีพิตักษัย ณ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริชันษา หนึ่งร้อยสาม ปี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมในปีเดียวกัน และพระราชทานเพลิงศพในวันต่อมา นับเป็นหม่อมเจ้าองค์สุดท้ายของราชสกุลเกษมสันต์